กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าสิอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่เตียงสิพาพี่พาน้องโอ้พุ่นได้พี่น้องเอ้ยขึ้นไปเมืองพีนอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ บ่เตียงสิไปทางบ้านนาทองพี่น้องเอ้ยเมืองพีนแขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่เตียงสิไปหาน้องดอนพี่น้องเอ้ยน้องดอนที่เราเป็นฝรั่งหั่นแหละเนาะฝรั่งน้อยเชื้อสายลาวพี่น้องเอ้ย ก็มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะอยู่ทางฝั่งไทยพี่น้องเอ้ย <coughs> ขอโทษเนาะพี่น้องเนาะ มีผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นได้ฝากเงินมาให้ บ่เตียงเนาะซื้อกระต้มขนมนมเนยไปฝากไปต้อนเราพี่น้องเอ้ยมาม่าปลากระป๋องหั่นแหละแล้วก็ เอาเงินไปให้เราจำนวนหนึ่งเล็กน้อยๆเนาะพอได้ซื้อต้มขนมกินพี่น้องเอ้ย บ่เตียงก็กำลังสิขึ้นไปตอนนี้พี่น้องเอ้ยไปเบิ่งไปชมนำกันว่า พ่อแม่เราเฮ็ดไร่เฮ็ดนาตกกล้าตกบุ้งแล้วบ่พี่น้องเอ้ย มันสิเข้าสู่ยามไร่ยามนาแล้วได้ตอนนี้ก็พี่น้องเนาะบางคนก็ได้กล้าได้บุ้งกันเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าครอบครัวเราก็เราเว้ามื้อนั้นว่า อึดข้าวอึดน้ำอยู่เนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ยก็โอเค พ่อแม่พี่น้องตอนนี้บ่เตียงก็มาฮอด เฮือนเราเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ป้ามื้อนี้เราก็นั่งอยู่ลุ่มไปเลยพี่น้องเอ้ย นั่งอยู่หม่องแล้วตำหูกพุ่นแหละเนาะ ตำหูกตำสาบบ่รู้จังใดนี่อ๋อจุไฟคนกุ้มๆอยู่ สบายดีเอ้ย โดยสบายดี สบายดีสบายดี สบายดีรูปบักล่ะ
สวัสดีนุ่ม
นบมือแน่นบมือ สบายดีอยู่ฝรั่งน้อย
สวัสดี
สบายดี
สวัสดี
<laughs> จำได้อยู่บ่ จำได้บ่ได้บ่ น่ะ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 
จำได้อยู่ ตะโก
มีแต่จะจับดูได้เพิ่นน่ะ
บายเลย
พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวขออนุญาตเด้อ โอ้ย พาลูกพาเต้ากินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้ว
ได้หยังกินมื้อนี้เนาะ
ได้กินยัง
อ๋อ เพิ่นอยากดื้ออันน่ะ
จำแจ้ว
บ่เงินเอานมมาให้เพิ่นก่อนแหน่ นมกับขนมก็ได้ เพราะเพิ่นอยากดื้อเนาะเพิ่นอยากจับไมค์
ดิ
<laughs> กินกับแกงหน่อไม้เนาะ
โดย
เฮ็ดฮอนบ่ได้ออกบ่ทางนี้
เอาคือกัน
บ่ได้ไปหาบ่
ไปหากินหมดแหละ
กินเบิดแล้ว <laughs> บ่ได้หลายบ่
บ่ธรรมดา
เอาบักหลาเพิ่นนี่กินก่อนนี่กินนมเหนียวอย่าดื้ออย่าดื้อ พี่น้องเอ้ย คักแน่แล้วนี่เบิ่งกับหมออ้ายกับแม่เนาะต่างกันป๊าดโธ่ คนละเรื่องเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่ะกินกินกินเป็นอยู่บ่บักหล่ะกินเป็นบ่ ฮะ ใหญ่มาพาระเบ้าไปเที่ยวเมืองฝรั่งนี่เด้อ
อืม
หำ
<laughs>
<laughs> ดอนนะเนาะสีดอนเนาะ
ได้
สีดอน น้องดอนน้องเผือก แต่ใหญ่มาพาระเบ้าไปเที่ยวเมืองฝรั่งนี่เด้อ
อืม
ได้ยินอยู่บ่ระเบ้าเว้า หืม หืม พาระเบ้าไปเที่ยวเมืองฝรั่งแหน่ ระเบ้าบ่เคยเห็นประเทศนอก <laughs>
หาก็พอดีเลยเนาะ
แม่นทำมาผู้เดียวมื้อนี้ กินข้าวกินน้ำเพิ่นก็กินน้ำปกตินี่บ่กินน้ำแกงหน่อไม้ก็กินบ่เนี่ย
กินหมด จ้ำแจ่วก็กิน
ว้ายฝรั่งกินแกงหน่อไม้ แซ่บอยู่บ่ แซ่บอยู่บ่บักหล่าแกงหน่อไม้อื้อ <laughs>
<laughs> อ่ะ
พ่อเพิ่นไปไสซะมื้อนี้เนาะ
ไปเอางัวกินดอก
เอางัวกินดอง
โดย
เอายังกินดองอยู่บ่บ้าน
งัว
กินดองไผน่ะ
กินดอกนาบาวอยู่เฮือนนะ
โอ้ยังแต่งดองกันอยู่นี่เนาะสิลงไร่ลงนาแล้วก็ ท่านได้อันนั้นบ่เจ้าเพิ่นได้กล้าได้บุ้งบ่ใส่ไร่ใส่นาแล้ว
ยัง
ยังอยู่โอ้ โดย <laughs> หว่านกล้าหว่านบุ้งแล้วจักหน่อยนี่เนาะ
อืม
ก็ออกไร่ออกนาอยู่บ่
นานี่แหละ
อยู่ใกล้ๆนี่
โดย
โอ้คักแล้วสนาใกล้ๆบ้าน กินรถบักละกินรถแกกินรถ แกชูน้องกินเด้อ <laughs> เอ้ย อันนั้นนะอันน่ะเอ้ยอันน่ะ จักเดือนนะจะว่ารูปก่อนนะ
2 เดือน2 ปีปลาย
2 ปีปลายคือยังน้อยอยู่เนาะ
โดย ยังฮอด3 ปีแล้วฮอดเดือนเก้านี่ก็ 3 ปี
ยังฮอด 3 ปีแล้วนี่ฮะ โอ้แต่ก็ยังน้อยอยู่เด้พี่น้องเอ้ย
อืม
เพิ่นออกมาน้อยๆอันแต่แรกๆนี่เจ้าได้ไปนั่นอยู่บ่ไปติดกิโลอยู่บ่น้ำหนักเราได้จักโล
บ่
ได้อยู่เฮือนบ่
ได้อยู่เฮือน
อ๋อ
เคยไป บ่เคยไปโรงหมอ
โดยบ่เคยไปห้องหมอ
โดย
<laughs> โอ้ยแปลกแท้น้องหำเอ้ย พ่อก็ลาวแม่ก็ลาว ลูกก็เป็นฝรั่งโอ้ย สร้างว่าแท้ ฮัลโหล
มันออกบิดข้าวแบบนี้มันแดง
ฮัลโหล you <laughs> เออ <laughs> สบายดีด้วยสบายดี สบายดี สบายดีไหม
สบายดี
จับก่อนจับมือจับมือจับมือ สบายดี เออ <laughs>
<laughs>
เพิ่นกินอยู่บ่นม
กิน
แกะให้เพิ่นกินด้วยให้เพิ่นดูดด้วย อยากกินไปจักมันกลับไปกลับมาอยู่ <laughs>
นี่
เด็กน้อยฝรั่งเนาะโอ้ หาก็เห็นอยู่แถว บ่แซน
กุด
บ่จิตไปถ่ายพี่น้องเอ้ย บ่เตียงหาก็เห็นมา
บ่เคยเห็นว่ะ
บ่เคยเห็นนะในเมืองบ้านนี่ก็มี
เด้อ
เบิดบ้านมีคนเดียวนี่มั้ง
มีผู้เดียวนั่นแหละ
จะว่าแต่เบิดบ้านเบิดเมืองก็จักสิมีหรือบ่เนาะอันนี้พี่น้องเอ้ย
แซ่กแล้ว
อ้าวกินก็แซ่บแซ่บบ่หำ
<laughs>
เพิ่นก็ดูกินพี่น้องเอ้ยเนาะ นมเล็กแต่ซอยเนาะ แซ่บบ่ล่ะแซ่บบ่แซ่บบ่ กิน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  กินกิน ฝรั่งน้อยหิวนมอันนี้ โอ้บ่เคยกินบ่
บ่เคยกิน <laughs> เด้อ บ่เคยกินนม
ส่วนหลายเราบ่ได้กินดอกเนาะ
บ่
มีแต่กินนมแม่บ่ยังน้อยกะ ตอนยังน้อยกินนมแม่
เด้อ
จักปีเพิ่นปะนม
3 ปี 4 ปีพู้นแหละ
ยังกินอยู่บ่เดี๋ยวนี้กะ
อืม
โอ้
ยังกิน
โดยแต่ว่าพวกนมกระป๋องกระป๋องนี่บ่ได้เคยซื้อให้เพิ่นกินบ่
บ่
มันบ่มีเงินเด้เนาะ
เอาไปสั่งซื้อเงินก็บ่มี
เงินบ่มี <laughs> โดย <laughs> มีแต่กินข้าวกินน้ำธรรมดานี่เนาะ
กินอาหารธรรมดา
กินอาหารธรรมดา มีหยังก็กินเบิดแกงกบแกงเขียดก็กินเบิดบ่
กินหมด
โอ้
เกลือก็จำหมด
เกลือก็จ้ำ
ได้ติ
ฝรั่งกินข้าวจ้ำเกลือโอ้ยบักหลา <laughs> โอ้ย ฝรั่งได้กินข้าวจ้ำเกลือนี่กินข้าวจ้ำเกลือก็เป็นอยู่นี่เนาะ แต่ว่ากินกันแต่ขนมปังฝรั่งน้อย <laughs> พี่น้องสร้างเป็นเนาะ
เขามาเลี้ยงเลย
จ๊ะเอฮะ
เขามาเขาว่ามาค่อยมาเลี้ยงโอ้ย
บ่คนมาอยากได้มื้อเลี้ยงบ่
เด้อ
อ๋อเพิ่นเว้าฮะ ไผเอ้ย
คนมาซื้อเหล็ก
คนมาซื้อเลข
คนทางผู้ทัดโพนผู้
โดยโอ้ เพิ่นอยากได้มื้อเลี้ยงเนาะ เพิ่นซื้อเอาบ่หรือว่า อยากได้คอซื่อๆนี่
ซื้อก็ซ้ำสิขาย
โดย
ฉันมันใหญ่มันไป ที่นี่ ยามันไปมันใหญ่ละ
บ่นั่นแหละลูกเฮาเนาะ มันจั่งใดก็เลี้ยงเอาแหละจะไปให้คนได้ พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเผื่อใหญ่มาเพิ่นค้ำเพิ่นคูณให้ก็มี <coughs> <coughs> อ๋อมีคนอยากได้ไปเลี้ยงเพิ่นว่า
อืม
<laughs> คือเราแต่สิหิวเนาะ พี่น้องเอ้ยเราบ่ได้สู้กินดอกแต่เก่าก็แม่บ่มีเงินซื้อให้กิน
อืม
กินจนสมัครคักแค้น กล่องเท่าไรอยู่บ้านนี่พี่
บ่จักบ่เคยซื้อ
นม บ่เคยซื้อเลยบ่
บ่
ป๊า โธ่พี่น้องเอ้ย
บ่เคยซื้อนม
อายุ 2-3 ปีแล้วหาก็ได้กินนมกล่องแรกนี่
อืม
ฝรั่งน้อยเฮาโอ้บักหล่าเนาะ
บ่เคยกินนั่นน่ะบ่เคย
โดยส่วนหลายได้เงินมาก็มีแต่ซื้อปลาแดกแป้งนัวคือเกลือเนาะ
ซื้อข้าว
ซื้อข้าว โดยซื้อข้าวก็เบิดพี่น้องเอ้ย
หมด
ข้าวนี่เฮ็ดให้เฮ็ดนาน่ะได้ปีจักสอบแต่เก่านี่เอ้ย
บางเทื่อ10ซอบ
ได้จักเดือน10สอบนี่กิน
ฮอด สิฮอดเดือน 5
ฮอดบ่เดือนห้าอ๋อหลังจากเดือนห้าไปก็ซื้อกินบาดนี้
ฮอด
โอ้
หมดแล้วก็ซื้อกินอันนี้ก็หมด
โด ยโดย
ยังฮอดเดือน6 7แหละ
<laughs>
อืม
โอ้โฮแกะใหม่อีกแล้วป๊าให้บักอ้ายกินแหน่ให้อ้ายกินแหน่
พาฟัน
ให้อ้ายกินแหน่หำ แต่ว่าซื้อมาหลายแพ็กอยู่บ่ต้องห่วงดอกเอ้า บักหล่าเอ้าบ่กินเพิ่นบ่กินบ่
บ่
บ่เคยกินบ่ ไว้ให้น้องเจ้ากินซะน้องเจ้ากินดีซ้ำเนาะดูดเอาดูดเอาพู้ พี่น้องเอ้ยแกะกินโลดขนมน่ะ
อายบ่กิน นั่งนี่
นั่งลงนั่งลงอย่าดื้ออย่าดื้อ แกะกินโลดขนมเจ้าน่ะ
จ้าแต่ขนมอีกอะ
<laughs> มื้อนี้ก็ข้อยแวะมาแล้วข้อยอันน่ะ ซื้ออันนั้นมาให้ซื้อข้าวต้มขนมแล้วก็ซื้อข้าวมาให้ พอได้ไว้กินกับลูกกับเต้าเจ้าเดี๋ยวข้อยไปเอามาให้ก่อนเด้อแป๊บหนึ่งเด้อ
โดย
โดย <coughs> โอเคเนาะพี่น้องเอ้ย มากับบ่าวเงินสองคนมื้อนี้เพิ่นพามาพี่น้องเอ้ย
นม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 แอมมาละ แอมมาตึ
<laughs> คนบ้านนาทองนี่แหละพี่น้องนี่เนาะ จับอันน่ะกล้องให้นี่บ่าวเงิน พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเอาข้าวให้เราก่อน
แอมมาเกย
มีไข่เนาะพี่น้องเนาะ บำรุงเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย พอได้อันน่ะ มีวิ
เออไปไหนล่ะ
ตามินแล้วก็กินแต่ข้าวกับกวกกับเกลือว่าซั่นโอ้
ไปก่อนล่ะ
พี่น้องเอ้ยแต่คิดว่าเราอยู่เด้เนาะ แล้วก็พวก มีปลากระป๋องแล้วก็มีหมี่พี่น้องเอ้ยเด้อ
อะไร
เดี๋ยวนะเดี๋ยวมาเอาอีกรอบนึงก็ได้โอเค
ยันเถอะก็แอมบ้าง แอม ตี
มา ฮึบ ฮึบ เอาบักละ เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย
น้ำ
ยังมีอีกอยู่
อยู่ ของป่า
โอเค แล้วก็ มีเนาะซองแก๊สพี่น้องเอ้ย อึ๊บ มา
อย่าหันหน่อย
อ้าวนี่ตัวนี้โอวัลตินแห้งแซ่บตัวนี้ แซ่บแซ่บแซ่บ
เอาหมด
โดยขอบใจบ่เงิน <laughs> โดยพี่น้องเอ้ย กินเบิดแล้วแหละนี่เนาะ
โดย
มันยังก็กินเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเอาบักหล่าเอา กิน
ไปตำปอ
อย่าดื้อเด้อนั่งอยู่นั่งอยู่เด้อ มีลูกสองคน คนหนึ่งเป็นฝรั่งคนหนึ่งเป็นคนลาว <laughs> นี่เนาะข้อยซื้อไข่มาให้แล้วก็ต้มให้ลูกเจ้ากินนี่เด้อ
โดย
พอได้มีวิตามินแน่พี่น้องเอ้ย แล้วก็ปลากระป๋องนี่แหละนี่แหละนมมีอีกนี่ครับ นี่ มีหลายแพ็คอยู่แล้วก็ปลากระป๋องแล้วก็ ข้าวนี่มันมีข้าวเหนียวแล้วก็ข้าวเจ้าเด้อนี่เด้อ นี่ข้าวเจ้านี่ข้าวเหนียว
โดย
เห็นว่าเจ้าจะหุงกินแล้วก็มีซองแก๊ส หรือว่ามาม่านั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> เอาแล้วก็ มีเงินเหลือจำนวนหนึ่งบัดนี้พี่น้องเอ้ยบ่เตียงสิมอบให้ทางแม่เพิ่น200,000 กีบเนาะเหลือจากซื้อเครื่องซื้อของแหละก็เป็นเงินผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางฝั่งไทยเนาะเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามแล้วก็ เงินหลวงพ่อ บุญเลศเนาะ ซันเตโซพี่น้องเอ้ยอยู่วัดถ้ำแสงเนาะ ถ้ำภู ลังกาจังหวัดบึงกาฬเด้ออยู่ประเทศไทยเนาะ เพิ่นได้ฝากเงินมาให้บ่เตียง ให้ทั้งเอื้อยนี่ขอบใจเพิ่นแน่ขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณเพิ่นแน่
ขอบมกขอบใจเด้ออยู่ดีไม่แห้งเด้ออยู่ให้โชคให้มัน
นบมือนำเอ้ยนบมือนำ โดย
หาเงินให้ร่ำให้รวย
เจ้าเจ้าอ้าวเพิ่นก็ว่าบ่อยากเป็นปานใดเอื้อยก็ เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าก็ให้เลี้ยงง่ายใหญ่ไวเด้อบักหล่าก็เด้อ
สาธุ
โดยก็ เบิ่งแยงกันต่อไปเนาะพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็มีลูกพลัง
โดย
<laughs> ถือว่าโชคดีสุดๆแล้วนะในหมู่บ้านนี่เนาะ หายากเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ค่อยมี ฝรั่งมาก็เกิดมาก็จ้ำพริกจ้ำเกลือ เนาะหำ บ่มีแนวกินก็มักพริกมักพายมักเกลือนี่แหละจ้ำให้กินเนาะ
โดย
โอ้กินได้เบิดทุกอย่างพี่น้องเอ้ยเราบ่มีแนวกิน
นี่ กินได้หมด
เอานี่ก็มีแต่ยอมสู่เพิ่นกินนั่นแหละเนาะเพราะว่าโดนๆก็เฮาสิได้มาเทื่อเด้อเดี๋ยวเฮาแวะมารอบหน้ารอบในก็สิซื้อมาฝากอีก
โดย
พี่น้องเอ้ย เงินจำนวน200,000นั่นเจ้าสิไปซื้อหยังเดี๋ยวนี้มีความจำเป็นของเจ้า เจ้าจะได้หยัง
อันนี้ชื่อข้าว
ซื้อข้าวไว้กินบ่
โดย
อ๋อข้าวโลเท่าไรอยู่พี่เอ้ย
โลนึง7,000
7,000โอ้
โดย
ข้าวน้ำแหละสำคัญที่สุดว่าแล้วก็เนาะ
โดย
โดยเอาถ้ามื้อหน้าเดี๋ยวเราแวะมาใหม่เดี๋ยวเราสิซื้อมาไว้ให้อีกเด้อ
โดย
สำหรับมื้อนี้ก็
อยู่ดีมีแฮงเด้อ
เฮาขอตัวเมือก่อนบัดนี้เนาะ สิพาไปเวียกไปงานต่อ ได้เอาเครื่องเอาของมาไว้ให้เพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ย เฮากลับเด้อบัดนี้เอื้อยเด้อ
โดย
โดย สบายดีก่อนลูกบักหล้า บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บายดูไว้ เออ บักหล้า
บาย เมื่อเด้อ ฮอดเฮือนฮอดซานเด้อ
เมือก่อนเด้อ เมือก่อนเด้อ น้าบ่าว เมือก่อนเด้อ ไปบ่ ไปนำน้าบ่าว หึ ไปบ่ ไปกินขนมนำน้าบ่าว ไป แฮงหลายขนมเฮือนน้าบ่าวพู้น ไปบ่ <laughs> เอาแกะให้เพิ่นกินแน่ โอ้ พี่น้องเอ้ย มักขนาดนมนี่เนาะ
โดย
ดูดกินจนเบิดกล่องหนึ่งแล้ว ลาวยาก ลาวบ่เคยได้กินเลยพี่น้องเอ้ย แล้วบ่าวกลับก่อนเด้อหล่าเด้อ บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
นิ่มซ้ำ ผิวหนังลาวก็นิ่มซ้ำพี่น้องเอ้ย มา ขอไมค์เฮาแน่เอื้อย เออ
ขอบใจเด้อ
โดย เอา อยู่ดีมีแฮง
ดีมีแฮง
เจ้า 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 กะโอเค พ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่าวเตียงก็ได้มอบเครื่องมอบของให้ลาวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บ่าวเตียงก็สิขอตัวเดินทางไปต่อพี่น้อง ยังบ่ได้กลับดอก ต้องขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี แล้วก็หลวงพ่อบุญเดชเนาะ อยู่ทางฝั่งไทย อยู่ทางจังหวัดบึงกาฬ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ประเทศไทยเนาะ ขอให้ผู้ใหญ่ทั้งสองจงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเนาะ ขอให้อยู่ดีมีแฮง ให้ร่ำให้รวยตลอดปีและตลอดไปเนาะ คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมาดปรารถนาเด้อ ทุกท่านทุกคนเถิดเนาะ มื้อนี้ก็บ่าวเตียงได้ขึ้นมาเมืองพีน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ได้ซื้อเครื่องซื้อของมาให้เพิ่น แล้วก็บ่าวเตียงก็สิขอไปเวียกต่อเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุผู้สุคน ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ครอบครัวของเอื้อยเพิ่นก็เป็นอีกครอบครัวหนึ่งที่ยากจน แล้วก็แถมยังแปลกประหลาดอีก มีลูกเป็นฝรั่งเนาะพี่น้องเนาะ พ่อก็ลาว แม่ก็ลาว แต่ลูกเป็นฝรั่งพี่น้องเอ้ย โอ้ สำหรับมื้อนี้บ่าวเตียงขอตัวลาไปแล้วพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ ให้กำลังใจนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ ให้เพิ่นสู้ๆ พี่น้องเอ้ย ทางลาวนี่ก็อึดข้าวอึดน้ำ แล้วก็เลี้ยงลูกก็ค่อนข้างที่จะเลี้ยงยากแหน่สักหน่อยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าลูกเพิ่นนี่ก็ถืกแดดแฮงก็บ่ได้เนาะ ผิวหนังก็แดงขึ้นเป็นตุ่มเป็นผื่นเลยพี่น้องเอ้ย มันก็น่าจะบ่ทนแดดทนฝนคือคนลาวเฮาเนาะ เพิ่นเป็นคนต่างประเทศพี่น้องเอ้ย <laughs> เพิ่นเป็นคนประเทศนอกเนาะ บ่แม่นคนลาวพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามาเกิดนำคนลาวเนาะ มีคนมาขอลาวไปเลี้ยงหลาย แต่ว่าลาวก็บ่ให้พี่น้องเอ้ย ลาวก็ลูกลาวเนาะ เพื่อลาวสิได้มา เพื่อลาวสิเลี้ยงใหญ่ส่ำนี้ก็บ่แม่นง่ายๆ พี่น้องเอ้ย เอ้า จั่งใดก็บ่าวเตียงต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สำหรับมื้อนี้บ่าวเตียงขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ย สำบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ ผู้ฝนก็สิมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ตั้งเค้ามาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบายเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเด้อ